เมื่อคืนนี้สามเก้าหรือว่าไง
พี่เบโน่น
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบฉันเกลียดแก
ไม่ชอบเลย
เฮ้ยหนีกันเถอะหนีหนี
ไป
ไม่ชอบเลยกลัวออกออกเหอะจริงแถวนี้ไม่เอา
หนีไปกันเถอะ ไปเถอะ
อ๋อมีคนยิงเหรอ
อ่ะ
เอ็ม โฟร์ ไม่แต่ง
เอ็ม โฟร์ ไม่เก็บเสียง
งั้นรอ
เฮ้ยเราเราหนีกันเถอะ
ใครเป่าม่วงวะพี่เบแน่เลย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้อุ๋ยเหรอ
โอ๊ย
อุ้ยไอ้
นั่นไง
เหี้ย
อุ๋ยตาย
ตาย
เอ้ย
สร้างสองมั้ง
ใช่
ใครยิงอ่ะในช่างสามอ่ะ
เออไม่ใช่มันมีคนยิงไปทางทางโดดอะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เห็นฝุ่นขึ้นอยู่
เออน้องเห็นเหมือนคนตรงรางรถไฟเว้ย นั่นไง
เออมันยิงกัน
อืม
ไปดีกว่า
เป็นโฟ
ตายตัวหนึ่ง ตรงรางรถไฟตายตัวหนึ่งพี่ยิงไว้ เออเสียงแชะเมื่อกี้ใครยิงวะจุดหนึ่ง
น้องยิงน้องยิง
เอ้ยตายนี่ใช่ไหมลงไปละ
ใครยิง
ไม่รู้ผมยิงผมยิง
ไม่รู้เสียงปอๆอ่ะ
ผมยิง ผมยิงขามันแต่ไม่รู้มันตายไหม
เออ
มันจะหลบลงไปข้างหลัง
ไม่แน่ใจทางกระโดดอะมีไหมเพราะว่าเห็นกระสุนตกตรงนั้นฝุ่นขึ้นตอนมันยิงกัน มีอีกตัวหน้ารถไฟ น่าจะอยู่ข้างในแต่พี่เล็งอีกที อย่าเพิ่งไปนะระวังนะ
ผ่านเข้าใต้แพลตฟอร์มก่อน
น่าจะหลังโบกี้รถไฟ ตาย
เย้ย
มันอยู่ฝั่งนู้นเลยอะที่ตายอะฝั่ง
ไปสองสองศพตรงนี้หนึ่งศพตรงนู้น
โอ้โอ้ มีตัวกระบอกสครับไหม
อ่ะไอ้เหี้ยนี่ตายน้องยิงตาย
อ่า
เป็นโฟกระเป๋าสแคป
เออเห็นคุณเห็นตัวนั้นแหละ
ตัวที่ตัวที่ยิงที่ชื่อ High Tree นะ High Tree
ไฮไฮไฮสูงอะนะ
ไม่ให้อ่ะให้อ่ะ
H I
ไฮไฮไฮ
ใช่แล้วก็
เอาไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่ครับ
โอ้พี่มองเห็นได้ไง
อยู่ในโบกี้อะมองมาได้ เห็นเป็นเงาเงา
นี่ไงให้ทรี
อ๋อพี่เบ้
พี่เบเจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอมันอยู่ใต้ไหนวะ
พี่เบ้ ร้อยห้าสิบเมตรอะยิง
ไง
สร้างสอง
นั่นแหละเขาไปแย่งกันอยู่ไปหาที่ยิงเร็ว
เนี่ย ศึกแย่ง airdrop
หุยอยู่ไหน
อยู่พุ่มสร้างเอ้ยไอ้ตำสองพี่
ขอกระเป๋านะพี่โอจะไปส่ง quest
เอาไปเถอะ เออ
อ้าตกใจ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอสัตว์อยู่ๆก็วิ่งมายิงกูเลย อะไรวะ
สแคป
กูก็คิดว่าเพื่อนวิ่งมาไอ้เหี้ย
อุ้ย
เกิดพร้อมกัน
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์ถังขี้คอนเทนเนอร์ถังขี้มีตัวหนึ่ง
เลิกกันที่
เออกำลังออกมันเน็ตมาเหรอ
น่าจะ
เราอยู่ชั้นชั้น
อยู่หลังพี่อยู่หลังเซเว่นละ
ชั้นสามอยู่
ใช่บอลเน็ตมา
คอนเทนเนอร์ปรับ scope ป่ะอุ้ย
ขี้
ไม่ใช่ คอนเทนเนอร์ถังขี้ ตัวเดียวนะ
ข้างข้างไปพี่ตัวเดียว
มันเข้าไปข้างในก่อน
พี่เน็ตไป
ไกลกว่านั้นพี่ไกลกว่านั้นมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งถอยมันวิ่งถอย
เฮ้ย
วิ่งไปทางไฟ ไอ้รั้วเขียวละ
หลัง
What โอ้เข้าหัวเต็มเต็มไม่ตายได้ไงวะ ลูกแตกใหญ่
บังเฮา
ซ้ายขวา
ไปซ้ายไปบังเฮาอ่ะทิ้งเขาซ้ายพี่
ซ้าย ยิงมันไม่ตายได้ไงวะ
อะไรวะเข้าหัวเต็มเต็มเลย
เออ
อืม
ไม่ตาย
ตัดกัน
ใส่ผ้าอะไรมาวะนี่
เอ้ย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นบั๊ก
ที่อยู่ป้ายรถเมล์นะ
โอ้
ตัวขี้
มันตายเหรอ
หมวกเขียวอ่ะ
หมวกเขียวเกาะเขียวสี่อ่ะ
อืม ไม่ตายไม่ตาย
เออมันวิ่งหนีไปได้อะ
เมื่อกี้มีใครวิ่งไปดอมสองปะ
แค่นี้เอง
โอเค
ฉันจะเข้ามาบุกตี
มันกรีดตายกรีดแย่แล้ว
ใครวิ่งขึ้นดอมสาม
บอสลงดอมสาม
โอเค
บันไดเหล็กบันไดเหล็กข้องแข้งข้องแข้ง
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ๋อตรงนั้นมันมีนี่นี่ airdrop มั้ง
หลอด
เฮ้ย ทั้งสอง ตรงบังเฮา มันเห็นตัวอะไรเดินไม่รู้
ห้องข้าว ข้าวห้องข้าวใครมีปะ
มีมีมี
เฮ้ยมีอะไรกินไหมพี่เอ้ย
เอาป่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ได้ได้ไหนพี่
บางเท้ามีคน
นั่งรอแล้วเนี่ย นั่งรอแล้วพี่ ไหนอ่ะพี่ไม่ถกกางเกงอ่ะ
เวท เวทไหมพี่ได้ไหม
นี่ไง <laughs>
ปกขาวตรงบังเฮา
ใช่ใช่หัวขาวตายแล้ว
quest จบยัง
เวทผ่าน
จบแล้วพี่
โอเค
โอเค
น่าจะมีอีกไป ตามไปพิสูจน์ทราบ
ไอ้โบกี้นะ
เออโดนลูกสองนัดเดียว เลือดหายไปสองร้อย
เออแบบนี้เงียบว่ะ
มีดอมอ่ะพี่
อยู่ที่ดอมอะพี่
อยู่ในดอมมาเลย
มันมันยิงกันในดอมเพราะดอมมันมีบอส ไปไหมล่ะ
ไปเลย
เจอขวานยังจิ๊บ
ไม่เจอดอก
ไป ข้างสองมีใครไหม
มันโดดเข้ามาแล้วพี่
ระวังไอ้พวก
ไม่มี
อยู่ใต้ทั้งสองผมอยู่ แต่เหมือนได้ยินเสียงนะตรงบังเฮา
อ่า
เอาเหรอ
ใช่
ตรงรูแตกเนี่ย
ตรงบังเฮาเลยพี่
ถ้ามีก็อยู่ไอ้ตรงข้างหลังอะ
พี่เข้าทางรั้วฟ้านะ
อืม
ตรงห้องน้ำจิ๊บอะ
โอเคพี่ ผมเน็ตไป
อืมหักแล้ว
มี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 
ตรงไหนอะ
บังเฮาพี่
ติดกำแพงติดกำแพง
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
อยู่ข้างในเหรอ
ข้างนอกพี่
อ๋อ ข้างนอกใช่ไหม
อะไรแล้ววะเฮีย อาร์มแดงอะอาร์มแดงอะ
พี่ออก
ตายเปล่าวะ
ตอนนี้รวดนะ
เออไม่ไม่ข้างในพี่แต่มันไม่
อ๋อ
ไม่ได้อยู่ข้างนอกขนาดนั้น
จิ๊บมาทางเวิ้ง
อุ้ยอุ้ยมันยิงครับ
เฮ้ย
นี่ใครยิงวะ
มันอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ย
อ๋อตายป่ะ
ข้างหลังใครยิงกูวะ
อ๋ออ๋อ
เกือบตายเกือบตาย
จิ๊บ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 ขอโทษจิ๊บขอโทษ
ไอตัวไอตี้เกิดรูแตกมีก่อนไหม
เว้ย
น่าจะ บอสซี่อยู่ไหนอะ
อยู่สามตีอยู่เลย ไหนกันแล้ว
ไปเร็ว
เอาเห็นละเห็นละ เอา
มีข้างหน้า ตายตาย
ตรงไหนพี่เขา
ตาย
เอา
มันวิ่งมาจากเอ่อรถพุ่มรถ ถอยก่อน
ยิงสวนมาเลย
ขึ้นดอมสองอะ
อืมคือโดนสองก่อนเลย
สองสาม
พี่เบย์ไอตาที่แล้วตามหาชื่ออะไรนะลิปตา ลิปตาใช่ปะ
สี่ห้าหก
เออ
อ่าเนี่ยไอตัวที่พี่โอยิงนะลิปตาเซียว
อ้าว
<laughs> ซุปเปอร์โพตานี้ไอ้เหี้ย
โอ้นี่เราอยู่แบบเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ได้ปืนอะไร เอ็มเค สี่เจ็ดป่ะ
ใครเข้ามาดอมสอง
เฮ้ย
เหี้ยเหี้ยหลบหลบหลบ โอ้
เฮียก็อยากออกไปยิงมันว่ะ
บอส ขึ้น บอสขึ้นนะขึ้นดอมสอง
อ่าอ่าขึ้นมาขึ้นมา
ก่อน
เจอพี่อยู่ทางซ้าย
โอ
ออกไปยิง้มันทันไหมวะเนี่ย
ย
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วพี่
อยู่หกห้านะ
<laughs>
เออสี่ห้าหกหรือสี่หก
มันตายง่ายจังวะไอ้เหี้ย
เอ็ม เค สี่เจ็ด
เอ็น
ป่ะ
เอ็มเค
ใช่ใช่เวลค่าดีกว่า
โอ้โหตาเมื่อกี้โคตรเข้ม
ไม่พี่ตกใจเลยพี่ปาดยิงไปแม่งตายเฉยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไร
ออกออกจากดอมสองไปนะข้างหน้าไปถังขยะ
เออ มันยิงใครวะ
บอสยิงสแกป
เฮ้ยข้างหน้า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 
ถังขยะพี่ถังขยะพี่
ข้างหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ข้างหนึ่งมียิงเมื่อกี้นี่ไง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  ข้างหนึ่งเลย
ยิงแข้งนอน
ใส่แทงนอนละ
ไปไป
ไป
เข้าไหนดีวะเข้านู่นดีกว่า
เอาหลังมัน เหมือนมาโดนยิงจากไกลๆด้วยนะ
อืม
โดนยิงจากไกลๆเหรอ
เขาพุ่มกันใหญ่แล้วตอนนี้
อืม
มันหนึ่งตายใช่ไหม
กูตายเลยเฮีย
ทางกระโดดทางโดด
มันทางโดดมันยืนอยู่ ไอ้เฮีย เฮ้ย มาไงเนี่ย <laughs> ออกดีกว่าบ้าง ตาย หาแล้วไม่เก็บด้วยไปแล้ว ไอ้เหี้ยแน่นว้าว ไอสัตว์กูหาที่เปิดไฟตั้งนาน พอเจอคนสึกเปิดติด อืม
จ่าก็ฆ่าแล้วใช่ปะ
ใช่พี่แต่พี่คนเดียวมั้ง
เฮ้ยไฟฉายข้างหน้า
อืม
คนสามแยก เจ็บมากเจ็บมาก
มาอีกแล้วเหรอ
โดนหัวไปทีนึงแม่งไม่ตายเหี้ย
เจ็บจริงเจ็บจริง
เอาเปล่า
เต็มอยู่เต็มอยู่
เดี๋ยวเน็ตไป หน้าร้านยาก็มี
ใครเข้าข้างในอ่ะใครอยู่ข้างในร้าน
จิ๊บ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 อยู่ให้ไทยรัฐ
พร้อม
มีใครตายอ่ะ
มัน มันเจ็บไอ้ยมันมันเจ็บ
ไม่รู้ ไม่รู้ตายไหม
ปาไปรอนใครอ่ะ
ร้องมันร้องมันร้อง
ปาไปรอนใคร
พี่โอ
ปรับรถไหนวะอยู่ในร้านอาหารใช่ไหม
ไม่รู้
หน้าปาปิลอนอ่ะใครอ่ะสองคนที่เดินเข้าซอยไปอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะยิงแม่งเลย
โอ้โหพลาดไอสัตว์เอ้ยมันเดินเข้าไปแล้ว
ตัด อยู่กับใครก็ไป
ใครเปิดไฟเข้าร้านมา
มัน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 
พี่โอยิงปะ
เออพี่
ไม่มีไม่มีใครอยู่ในซอยใช่ไหม
อืม
ไม่มีเพราะผมอยู่ในร้านอาหารกัน วิ่งไปดาวแดงแล้ว
ยิง ยิงฟรีด้วยเมื่อกี้
วิ่งไปดาวแดงแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
เต็มเลยสามแยกอ่ะไปไหนกันหมดวะเนี่ยเพื่อน
อยู่ในร้านซูชิ
ผมอยู่ในร้านอาหารกับพี่โอ
จิ๊บไม่กล้าเล่นจิ๊บไม่รู้มีใครอยู่ตรงไหนบ้างอะ
กูอยู่ข้างนอกกูอยู่กับพี่เบย์พี่เบย์อยู่ในปาปิลอนกูอยู่ข้างนอก
มึงไอใช่ไหมไอสัตว์ผมจะเน็ตนะพี่โอลองแบดด้วย
ไม่ไม่พี่อยู่ข้างปาปิลอนนี่ใครเดิน
มันเดินมันเดิน
อ้าวกูอยู่
ใครเดิน
เฮ้ยลองเนตผมลองเนตผมใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เออเห็นแล้ว
ห้องอาหาร
ระวังหลัง
ลองดาวแดง
ใครฮิว
มันเนาะ
ไม่รู้
มันฮิว
หล่นลูก
มันฮิวอยู่ในร้านไม่ร้านเบอร์เกอร์ก็ร้านไอ้เหี้ยเนี่ยร้านอาหารเนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้จิ๊บอยู่ร้านตรงกลาง
เอ็ด
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่จิ๊บอยู่ในร้านอาหาร
แล้วจี
อืม
อ่ะ
พิวป่ะ อันนี้ใครเดิน
ฮะ
ใครเดินวะหลังหลังหลัง
แบบ
พี่โอสับแม็กปะ
ครับ
ใช่พี่
อ๋อโอเคจิ๊บรู้ตำแหน่งพี่โอละ
เต็มเลยเสียงเต็มเลยกูไม่รู้ใครเป็นใครวะ
อืมเมื่อกี้ผมยิงฟรีเลยไม่ยิงมันเฮีย
ใช่จิ๊บก็ไม่รู้จิ๊บไม่กล้าเล่น
มั่ว
ใช่
อะไรเลย
ไปหมด
อุ๋ยก็ไม่ได้ยิงมันโอมันเดินโง่ๆเลย
ใครโผล่ออกจากร้านอาหารกูยิงหมดเลยนะอันเนี้ย
เออ
เว้ย
โอเคโอเค
มันจะดีเหรอพี่
ใครวิ่งใครวิ่ง
เนี่ยใครวิ่งมาข้างหลังอ่ะ
มันวิ่ง
ไม่รู้ใครยิงยิงแม่งเลยพี่ถ้าไม่บอกอ่ะถ้าไม่ใช่ถ้าเพื่อนไม่บอก
มัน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 วิ่ง
กระจกกระจกกลางกระจกกลาง
กระจก
มันวิ่งมาพี่อุ๋ย
สอง
กลาง
อุ๋ยนอนอยู่
ตัว
อุ๋ยนอนอยู่อุ๋ยนอนอยู่
กระจกกลางโอเค
ไม่ใช่ละมันเข้าร้าน ซูชิ ไม่ใช่ร้านซูชิ
ซูชิไม่ไม่ไม่มีนะผมดักร้านซูชิอ่ะ
มันก็คงมั่วเหมือนเราเลยแหละอะไรตัว
ผมก็งงไว้เหี้ย
ใช่ <laughs>
โอ้สองตัวเมื่อกี้โคตรโคตรกินนิ่มเลยพี่เบ
กล้ายิงไม่กล้าเล่นเลยเมื่อกี้ยืนเฉยๆเลย
อืม ฟังเสียงก่อนมันวิ่งเป็นร้านก่อสร้างอยู่แถวแยกนั้นอ่ะ
ทางที่เรา
โอเค
แยก
ที่เรา
ทางที่
นั้นอ่ะแยกที่เรามา
แยกที่เราผ่านแยกที่เราผ่าน
โอเคโอเค
มันอยู่หน้ากระจกละกระจกกลาง
ยังไม่ถึงพี่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอุ้ยนอนอยู่ตรงกระจก
ผมยิงไฟนะ
เหยียบเหล็ก
แม่งเหี้ย
มันวิ่งไปว่ะ
ไม่ไป
มันวิ่งไป
หนีอะมั้ง
ไม่ไม่ไม่อุ้ย
นี่ใครยิง
ผมยิงผมยิง
นอนอยู่อุ้ยนอนอยู่
มันวิ่งไปมันวิ่งไป อ่า
ไปทางไอเดียเหรอ
ใช่ใช่ทุกคนตอนเนี้ยออกมาตรงหน้ากระจกให้หมดก่อนได้ป่าวะ
ไม่เป็นไรพี่ถ้าถ้าเขาอยู่ในร้านมันจะง่ายกว่าพี่
ไป ผมวิ่งออกมาแล้วพี่
กูเนี่ยไม่รู้ใครขยับเลยเนี่ย
ไปไปไปบาบิลอน
ใครวิ่งเนี่ย
ไปไป
เออเออ
เออไปกูตามพี่โอแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้มั่ว
บาบิลอนไป
ซ้ายซ้ายมีซ้ายมี
หมดเลย
เออไม่เป็นไรพี่
ไหนวะ
ใครอยู่ตรงกลางวะ
มัน
มันเหรอโหยิง
เนี่ย
มันไม่เข้าร้านมาแล้ว
ในร้านอ่ะ ในร้านเบอร์เกอร์อ่ะ
นี่มันวิ่งหมดเลยใช่ไหม
พี่วิ่งพี่เปิดไฟแล้ว
เมื่อกี้ใครยิง scav
พี่โอ
ผมยิงคน
ตายปะล่ะ
ไม่ไม่รู้ตายไหมมันเข้ามาในร้านแล้ว
ร้านอาหารอะนะ
ใช่ ไอ้จี๊บไปอยู่ตรงนั้น
อะไรคนจิ๊บไม่เห็นเหรอ
จิ๊บเห็นแต่จิ๊บไม่กล้ายิงจิ๊บไม่ไม่กล้าทำอะไรเลย
ไม่มีใครในร้านอาหารนะตอนเนี้ย
ร้านอาหารตอนนี้มีจิ๊บกับพี่โอ
อืม
เออพี่โอเขาวิ่ง
จิ๊บไม่ได้ออก
นี่ใครเดินใครเดิน
เข้าไป
โอเดินโอเดิน มาดิไอ้สัตว์
เนี่ย
ยิงมันจิ๊บออกออกร้านไปอยู่ขวาอยู่ซ้าย
เออ
มันเจ็บหนักแล้วมันเฮือ
พี่เจ็บอันเนี้ยพี่เจ็บ
เอาเหรอโอเคโอเค ผมดักทางออกอยู่นะทางที่มันวิ่งเข้าเมื่อกี้ บาบิลอนนะ
อืม
หลุดหลุดไปสองตัวนะไปไอเดีย
อืม
โยเปลี่ยนตัว
ไม่ได้ปิดมันนะปิด จ้ามันอยู่ที่เราตอนแรก
อ่าโอเคโอ้โห
กลมๆใช่ป่ะพี่ตรงกลมๆใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้าน
อยู่ร้านหน้าร้านซูชิอ่ะ
ตรงข้ามซูชิ
ที่มันมีแผงขายอ่ะ แต่มันก็มีทั้งหมดนี่ว่ะ
มันวิ่งเนาะ
อืมอืม
มันโยนปืน
อืม
มันอยู่ร้านไหนไม่รู้ มันมาขยับใช่ไหม
เออถ้าพี่ถ้าพี่อยู่ตรงกลางกระจกอะตรงกลางข้างบนกระจกนะ ร้านมุมขวาพี่ ร้านตรงกระจก
ขวา
พี่อยู่ตรงกระจกแล้วพี่หันหน้าเข้าห้างอะ
ขวา ขวาสุดเนี่ยมันวิ่ง
มันวิ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ร้านเบอร์เกอร์อุ๋ย เบอร์เกอร์เฮาส์เนี่ย
นี่เคพี่
แล้วอีกสองตัวมันจะมาช่วยเพื่อนมันเลยเหรอ
เบอร์เกอร์เฮา
เนตหากูเปล่าวะเนี่ย
ไม่เน็ตหามันมันอยู่ในเพื่อนบอกวะแต่ว่ามันวิ่งอ่ะ
เออไม่เป็นไร
มันไม่ร้องมันไม่ร้องไม่ตาย
เอางี้ตอนนี้คุณจิบในห้องใช่ไหม
จิ๊บ
จิ๊บอยู่เออ
เดี๋ยวพี่ตัด
ยังบอกยังไงดีวะเออจิ๊บอยู่กับพี่โออะ พี่โอ
เนี่ยใครเดิน
เอ่อ
เดินใช่ไหม
โอเดินโอเดิน ไอทุกคน
ใครเปิดตู
พี่ปิด
เฮ้ย
อ่าถ้าอยู่บาบิลอนนะมองเข้ามาที่ร้านมันมีสามร้านถูกต้องไหม
โอเค
เออ
ร้านกลางร้านริมขวากับซ้ายสุดจิ๊บอยู่ร้าน
เออ
มันอยู่
กลาง โออยู่ร้านขวา
ร้านกลางคือ ร้านกลางคือร้านชิชิโคตชิโคตเทียเดนนี่เหรอ
โอเค
พี่พี่เห็นไฟเอาไหม
เออเห็นโอเค
เอออันเนี้ยโออยู่ตรงนี้ส่วนจิ๊บอยู่ร้านถัดไปเนี่ย
เฮ้ยจิ๊บ จิ๊บจิ๊บอยู่ร้านกลางพี่
ถัดไปถัดจากโอเนี่ย เออส่วนร้านซ้ายสุดอะมัน
เออ get get get
โอเคอุย โยนเข้าไปหามัน
เออ
get
เมื่อกี้
โอเค
เบอร์เกอร์เฮาส์นะ
อ่า
อ่าทีนี้จิ๊บเดี๋ยวพี่ตัดถ้า
เน็ตมันเน็ตมันเน็ต
มันวิ่งมันวิ่ง
เออเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เดี๋ยวพี่ใส่ละ
เปิดไฟจิ๊บเปิดไฟ
โอเปิดไฟโอเปิดไฟ
ตายมันตายมันตาย
นี่ใครวะเนี่ย
เอาคุณยิงใครวะไอ้เหี้ยเอ้ยโทษโทษ
เฮ้ยมันเหมือนมันมีอีกนะ
มันมีอีกมันมีสองสามเสียงเลย
มีอีกมี ใช่
มีอีกมีอีก
ผมอยู่ขวานะ โอเค
แต่แต่เรายัง
มันอยู่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อุ้ย
เบอร์เกอร์
เรายังเล่นไม่ได้พี่ตอนเนี้ย แดงเป็น จูหมาอยู่เนี่ยสองคนเนี่ย
cover ได้เดี๋ยวมันก็วิ่งมาพี่ตัด
ตอนนี้ มีใครย้ายตำแหน่งเปล่าข้างในอ่ะ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่ในร้านที่อุ๋ยยิงมันตายอุ๋ยหรือใครสักคนอะยิงมันตาย
เน็ตเข้ามาปิดประตู
เน็ต
พี่เนี่ย
เลย
ในร้านเนี้ยจิ๊บอยู่พี่
อ้าว
ย้ายร้านแล้วพี่
ที่อะไรวะ
แป๊บนึง
เออเออ
จิ๊บเดี๋ยววิ่งตามเดี๋ยวโอตัดก่อนเดี๋ยวให้จิ๊บวิ่งตามออกมาไปรวมกันให้หมด
เดี๋ยวเนี่ยให้พี่โอตัดเคลียร์ให้เสร็จก่อนเนี่ย
ไป
ผมดักกันนี้อยู่นะทางออกมาดาวแดงนะ
เดี๋ยวมาเนี่ย ตามมา
get ไหมพี่โอ get ไหมอันนี้ผมนะพี่โอ
เออเออเออ
เออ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 
โอ้ติ๊กไว้ก่อนเลยกูโดนหัวโดนเลยจาก
กล้าเล่นเลย <laughs> นอนเฉยเลยเมื่อกี้
ไปวิ่งมา จ่ายไหมอุ๋ยมาวิ่งมา
นี่ใครวิ่ง
โอโอวิ่ง
เพื่อนเพื่อน
จิ๊บจิ๊บ
มาเลย
เพื่อน
โอเค
โอเค
มา
<coughs> วิ่งเข้าปาปิลอนได้หมดเลยอุยอยู่ตรงตู้กดตังค์อยู่ตรงนี้อยู่
ไป
อ่ะ
เออ
หนึ่งข้าวหมดนะ
เมื่อกี้ที่เห็นวิ่งมาเห็นสามตัว
โอ้พลาดพลาดมากอุยก็นึกว่าจ่ากับพี่โอ
เออไม่ พี่
ไม่ไม่
ปล่อยมันวิ่งไปเฉยๆเลย
เอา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 
เอามา
ฟังมันอยู่มันอยู่มันอยู่เบอร์เกอร์
ปาปิลอน
มันอยู่เบอร์เกอร์ร้านที่เขียนว่าเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ โอเค
ใครสับแม็กอะ
พี่บี
ผมเอง
ไอ้ ไอ้ จ่าขอใหญ่อะ
เบอร์เกอร์โอเค
ไป
มีใครถอดกระเป๋าไหมเรา
ไม่มี
ไม่มีมันท็อป
พี่พี่พี่ถอด
โอเค
<laughs>
จำพี่เบไว้แล้วกัน
เออมั่วดีชอบชอบชอบ <laughs>
<laughs> เฮ้ยเดินให้
เบอร์เกอร์ go
มันขยับอยู่ในเบอร์เกอร์นั่นน่ะ
นะเบอร์เกอร์เราเพิ่งออกมากันนี่
อยู่ใต้ตีนเราหรือเปล่า
เมื่อกี้กูยิงกับมัน
ถ้าเบอร์เกอร์ไม่มี
เมื่อกี้กูยิงกับมันในเบอร์เกอร์อะ
ใช่อุ๋
มันตายมัน
ตาย
ยก็ยิงยัดเข้าไปใน
ตายมัน
ตาย
เบอร์เกอร์
ตายตัวหนึ่ง
มันตาย
หมวกเขียวๆอะที่อุ๋ยเห็นอะในเบอร์เกอร์อะ โดดเข้าในเบอร์เกอร์เด้อ
อืม
ผมว่าข้างบนนี่เคลียร์แล้ว ถ้าได้ยินเสียงก็น่าจะข้างล่าง
กันเอง
อ๋อมันโยนปืนไว้นี่นี่
เพราะเนี่ยมันโยนปืนไว้เนี่ย
นี่
กูยิงไปตั้งหลายทีแม่งไม่ตายสัส
เนี่ยน้องอุ๋ยยิงตัวเนี้ย
อืมไม่ตายก็ไปดูว่าไงยัดเข้าไปขนาดนั้น บอกเลยหกสิบนัดกูให้มึงคนเดียว
ทำไมมี scav อยู่ตรงนี้ด้วย
ใครเดินไปขวามือวะ
มีใครมีใครอยู่ข้างนอกวะ
พี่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 ผมผมเดินมาเดินเคลียร์
โอเค ร้านดาวแดงอ่ะระวังเพราะว่าล่าสุดมันเป็นเมดตรงนั้นอ่ะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่วิ่งเข้ามาในตัวนี้หรือเปล่า
เคลียร์ที่นอนตายตัวหนึ่งอะ
นับศพเลย
สรุปมันตายเหรอวะไอ้เหี้ยเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ตายพี่
ข้าง
ตาย
ตายตาย
นอกตายตัวหนึ่ง
ตาย
เบอร์เกอร์ตาย กูเห็นใครวะ
โอเค นึกว่าพี่โอกับจ่าตอนแรกอะ
แต่ด็อกแท็ก
แม่งเดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
มันทำอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยวุ่นวายกันอยู่ตรง <laughs> สามแยกอะ
มันงง มันงงกันอยู่
มันยิงกันเองด้วยแหละประเด็น
ใช่มันยิงกันเองด้วยพี่
เฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์เว้ย
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
คนเคลียร์เลย
มองไม่เห็นเหี้ยเลย
แมงโอโม
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยพี่
พลังโอโม
พี่โอหันมาดิพี่เอเปิดไฟทุกคนเปิดไฟ เห็นอะไรปะ
โอ้ นี่กูตายแล้วเหรอเนี่ย คือสวรรค์
โอ้โหโคตรสว่างเลยอะ
ยังมองไม่เห็นนะพี่เอาจริง
จ้าทั้งเกิน
เสีย พอปิดปุ๊บแม่งก็มืด
โอ้แม่งตัด
แม่นพี่ถ้ามันได้ขึ้นอ่ะ เฮ้ยยังยัง
ตายแล้วล่ะ
ยังยังอยู่
ยัง
ประตูบนเปิดมั้ง
ใครยิงอะไร
พี่พี่ยิงไปครับป้อม
โอ้โหพี่เบน่าจะให้มันยิงไปก่อนนะ
ไปอ่ะ
เอ้า
ใครยิง
มันมันตายแล้วคนคน
ตัวคือ
อยู่ตรงตู้ขาว
ฮะ
เฮ้ยผมยิงหัวไปสามนัดเลยหน้ากากมันกันได้เหรอเฮียเนี่ย กูงงกับมันมาก
scav ตัวใหม่ขึ้นป้อม
พี่เบขอเนตนะ
เอาเลย
คนอยู่ข้างบนนะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อยู่ไหนกัน
เข้ามาแล้วพี่
กรุงเทพ
โอเค เออ เลือกเอา
อืม นี่ดีกว่า
พี่ไอ้เฮียเอ้ยมันมีอันหนึ่งที่ผมยิงหัวมันแม่งไม่ตายยิงหน้ามันอะเฮียนี่นี่นี่
เออ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้กลางหน้าผากเลย
เออสามแปดจุดสาม
มีรอยอยู่อะ พี่ดูรอยหน้ากลางหน้าผากมันดิ เห็นปะ
ใช่เหรอ
เอออันนี้เนี่ย พี่ดู
ไปไหนกันต่ออ่ะ
โยนอีกใบมาดิ
อันนี้ก็มี
ไม่มีไหนโยนดิ
เป็น มันเป็นไอ้นี่มัน เหมือนกันเห็นไหม
จ้าอยู่ไหน
ไม่มี
กะลาดข้างในกะลาด
ลาดเหรอไปด้วย
อะไร
พี่ไม่เห็นอะไรเลย
ที่ไม่เห็นเออ
ไปห้องอาหารนะ
เออหาย
มีข้างบน
อยู่ห้องปืนนะ
ห้องอาหารเคลียร์
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โห
ใครบังกูวะเนี่ย
โทษพี่เจพี่โอ
โอ้โห
ตายเหรอ
ตายพี่
ตายดิ
โอ้โห
<laughs>
โธ
ถึงกับตายเว้ย
เอ่อ